ครูก็คุยกับพระเอกนะครับแล้วครูก็หลับไปนะครับผมแล้วพวกเขาก็มาถึงไอ้นักผจญภัยที่หายตัวไปนะครับ พระเอกก็ใช้อุปกรณ์ใหม่ตามหานะครับแล้วก็เจอเศษซากอาวุธโล่นะครับต่อมาพวกเขาก็ไปเจอกับรอยเท้ายักษ์ ที่มีสี่ขานะครับพวกเขาก็เดินไปเรื่อยๆจนพระเอกเจอถ้ำในน้ำตกนะครับรู้ว่าคนอยู่ในนั้นนะครับ แล้วก็เจอวิลเลียมนะครับรอดมาคนเดียววิลเลียมก็คือลูกชายของท่านเขานะครับก็คือหัวหน้ากิวอ่ะให้มาตามหาไอ้วิลเลียมอ่ะฮะก็คือกลุ่มนักผจญภัยกลุ่มวิลเลียมอ่ะมันถูกโจมตีโดยมังกรดำมันก็เลยแบบ ตายเกือบหมดเหลือแต่วิลเลียม รอดมาคนเดียวมังกรก็คือมังกรดำครับผมพวกเขาก็เดินทางกลับนะครับแต่ตอนนี้ค่ำแล้วนะครับผม แล้วพวกพระเอกก็ไปเจอกับมังกรดำนะครับมังกรดำก็โจมตีพระเอกนะครับ แต่พระเอกก็ป้องกันได้ยูเอก็โจมตีมังกรนะครับจนตกลงมาเชียร์ก็ซ้ำพระเอกก็สู้กับมังกรนะครับแต่มังกรมันไม่สนใจมันเมินพระเอก มังกรมันก็ไปโจมตีที่วิลเลียมนะครับแต่ยูเอก็ป้องกันได้พระเอกก็ใช้ปืนไรเฟิลยิงปะทะมังกรนะครับแล้วมังกรก็ล้มลงไป แต่พระเอกก็ซ้ำด้วยระเบิดแต่มังกรมันก็ไม่ตายนะครับจะกลับมาโจมตีพระเอกแต่พระเอกก็ซ้ำอีกรอบ แล้วพระเอกก็ใช้อาวุธใหม่นะครับจะโจมตีแต่ก็ไม่ตายนะครับเชียร์เลยซ้ำอีกรอบพระเอกก็เลยโจมตีที่ตูดของมังกรนะครับใช่ครับเพราะว่าตูดของมังกรอ่ะมันคือแบบอ่าถ้ามังกรมันไม่มีเกล็ดอ่ะ ส่วนนั้นอ่ะมันจะป้องกันน้อยอะไรทำนองนี้อ่าฮะแล้วมังกรมันก็ อืม <laughs> มันก็ร้องอ่ะ <laughs> มังกรตัวนี้ก็คือมังกรตัวเมียนะครับเป็นเผ่ามนุษย์มังกรนะครับที่มังกรอาละวาดนะครับเพราะว่ามังกรมันถูกคนใช้เวทควบคุมมังกรนะครับตอนมันหลับอ่ะฮะ มังกรก็บอกไม่ได้โกหกยูเอกก็เชื่อเพราะว่าพวกมังกรอ่ะที่มันมีเกียรติสูงๆอ่ะมันจะแบบมันไม่โกหกอะไรทำนองนี้มังกรก็เลยขอเวลาจัดการกับคนที่ควบคุม monster ก่อนนะครับแต่พระเอกก็จะฆ่าแต่ยูเอก็ไม่ให้ฆ่าพระเอกเลยยอมแล้วก็ดึงเหล็กออกจากตูดของมังกร แล้วมังกรก็แปลงร่างเป็นหญิงสาวนะครับสาวมังกรชื่อทีโอคารุสนะครับเธอก็เล่าว่าชายที่ควบคุม monster ควบคุม monster ได้แล้ว หนึ่งพัน ตัวขึ้นไปนะครับคนที่ควบคุม monster มีเจตนาจะเอา monster ไปโจมตีที่เมืองนะครับพระเอกเราก็ซูมไปที่ monster นะครับเห็น monster เป็นฝูงครับอ่าหกหมื่นตัวนะครับแต่ก็ไม่เจอไอ้คนที่ควบคุมกำลังเดินไปที่ทางของเมืองนะครับ ทีโอก็ขอพระเอกไปด้วยนะครับเพราะว่าทีโอก็แบบมันเดินไม่ได้แล้วมันหมดแรง <laughs> พระเอกก็เลยแบบพาทีโอไปด้วยโดยการลากอ่ะก็ตัดภาพมาที่ฝูง monster นะครับหกหมื่นตัว ก็มีชายคนที่ควบคุมนะครับอ่าฮะแล้วก็ตัดภาพมาที่กลุ่มของพระเอกนะครับกำลังคุยกับครูครูขอให้พระเอกช่วยนะครับจากการป้องกัน monster โจมตีเมืองครับ พระเอกเลยตกลงแล้วก็จะไปเตรียมตัวป้องกันอ่าฮะแล้วก็อพยพชาวบ้านออกจากหมู่บ้านนะครับแล้วก็ตัดภาพมาที่ตอนดึกนะครับก็มีสาวมาขอบคุณพระเอกนะครับที่ช่วยเธอตอนอยู่ในเขาวงกตแล้วพระเอกมันก็ตอบว่ามันเป็นแบบหน้าที่แบบไม่ได้ตั้งใจอะไรแล้วเธอก็ขอบคุณแล้วเธอก็ กลับไปอ่ะแล้วทีโอก็มาแอบมองพระเอกนะครับ
ฮะ
พระเอกเลยบอกให้ออกมา ทีโอก็เลยมาขอร้องพระเอกอยากไปด้วยแต่พระเอกก็เลยปฏิเสธ ตัดภาพมาที่พวกพระเอกนะครับเตรียมตัวโจมตี monster แล้วพระเอกก็ปลุกใจชาวเมืองนะครับโดยแบบเล่าแบบมีผู้วิเศษอะไรมาแบบก็เลยแบบทำให้ชาวบ้านนึกเหิมอ่ะฮะแล้วพวกเขาก็เริ่มต่อสู้นะครับพระเอกกับเชียร์ก็ใช้อาวุธปืนนะครับ ส่วนยูเอกับ ทีโอก็ใช้เวทนะครับและทีโอก็หมดแรงหมดพลังครับแล้วทีโอก็ขอพระเอกนอนพักแล้วทีโอก็หลับไป อือฮึแล้วพอกระสุนหมดนะครับเชียร์กับพระเอกก็ออกไปสู้แบบตัวต่อตัวกับหัวหน้าฝูง monster นะครับแบบมันจะมีเผ่าต่างๆของ monster นะครับพระเอกเลยออกไปสู้ไปจัดการพวกหัวหน้าลูกน้องมันจะได้แบบกลัวอะไรทำนองนี้แล้วพระเอกกับเชียร์ก็เข้าถึงคนควบคุมนะครับพระเอกก็เอาปืนยิงนะครับ ตัดภาพมาที่ตอนเช้านะครับคนที่ควบคุมเป็นนักเรียนนะครับก็คือเผ่าปีศาจหลอกใช้ไอ้คนที่ควบคุมไว้อีกที คนที่ควบคุมก็คือ นักเรียนของครูไม่งงนะครับอ่าฮะ ถ้างงก็ก็กลับไปวนใหม่นะครับอืม ครูก็สอนนักเรียนนะครับทำไมทำแบบนี้อะไรทำนองเนี้ยแล้วครูก็บอกให้เริ่มต้นใหม่แต่นักเรียนก็แบบจะฆ่าครูแล้วก็เอาครูเป็นตัวประกัน เชียร์ก็ไปช่วยครูนะครับแต่ครูก็โดนเข็มพิษของนักเรียนแทงที่ครูนะครับแล้วก็มีไอ้พวกไอ้คนชั่วนะครับเอาปืนมายิงไอ้นักเรียนนะครับ แล้วก็โดนเชียร์ด้วยนะครับอ่าฮะนักเรียนก็เหมือนจะตายนะครับเชียร์ก็บาดเจ็บมากนะครับพระเอกเลยเอายาถอนพิษให้ครูนะครับแล้วครูก็หายเป็นปกติ แล้วก็ยูเอกก็ฮิวให้เชียร์นะครับแล้วเชียร์ก็หายเป็นปกติ พระเอกก็จะฆ่าไอ้นักเรียนนะครับเพราะว่าไอ้นักเรียนมันคิดจะฆ่าครูแต่ครูก็บอกอ่าไม่ฆ่าแต่พระเอกมันก็ฆ่าเพราะว่าแบบไอ้นักเรียนมันบอกว่ามันเป็นศัตรูมันก็เลยฆ่าแล้วครูก็โมโหมากแล้วพวกพระเอกก็กลับนะครับ พวกครูก็ฝังศพนักเรียน ไอโกะคือชื่อครูนะครับ จริงๆพระเอกอ่ะไม่ได้อยากฆ่าเว้ยแต่ว่าไอ้นักเรียนอ่ะยังไงมันก็ตายอยู่แล้วพระเอกเลยฆ่าให้มันแบบไม่ทรมานอะไรทำนองนี้